ขณะนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา
ไม่อยากให้มันตกเลย
ห้าโมงครึ่ง
ไม่อยากให้มันตกเลยอ่ะ
หิมะตกหนักมาก
เร็วเร็วไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เขากำลังออกมาถ่ายรูปกัน
นี่พี่คนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่ค่ะดูนะคะ
ตอนนี้
พายุหิมะค่ะพายุหิมะกำลังมาค่ะ เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูป
มือผมไม่ไหวแล้ว หิมะ หิมะหนาวมาก
มากไหมคะกวาง ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
เรามากินหิมะกันดีกว่า
วันนี้ไปทำงานเหรอคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีงานทำไหมคะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็หยุดเหรอคะ ทั้งวันเลย ทั้งวันเลยเหรอคะโอ้โห
นี่นี่นี่เขาเขาถ่ายวิดีโอกัน
เขาถ่ายวิดีโอกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะไฮ
เจนี่
ตอนนี้หนาวมากเล
หนาวมากครับ
ย
พี่โทนี่แท็กมาด้วย
อุ้ยมือชาเลยขอขอถ่ายในไทยมือชานี่ตอนนี้มือชามากเลยอ่ะ
เราไปเดินเล่นกันดีกว่า หิมะตกอย่างนี้ ไม่ค่อยหนาวเลย ไม่หนาวเลยครับ ไม่หนาวเลย นอนเล่นบนหิมะดีกว่าครับ เออ
ถ่ายความบ้างค่ะกวางกวางช่วยขอด้วยขอด้วย
อย่างงี้
ไม่ไหวแล้วขอด้วยขอด้วยขอด้วย
พี่นุ๊ก
หนึ่งสอง
ดูครับ โอ้โห
เอาจากบนหัว
ยอดครับ นอนอีกสักที วิดีโอ
ไม่ไหวแล้วพี่ทามันกัดเท้า
ยอด สุดยอดครับ